ปลี่ยนจิตตกเป็นพลังสร้างความสำเร็จ หรือเปลี่ยนจิตตกเป็นลงมือทำสาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยที่คนเหนื่อย เพลีย ท้อคือเหนื่อยแรงเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งแต่สิ่งที่มันดูดพลังและเหนื่อยมากกว่าเหนื่อยแรงคืออะไรรู้ป่ะเหนื่อยข้างใน เหนื่อยใจเนี่ยตัวดูดพลัง วันนี้เรามาพร้อมวิธีแก้ข้อแรกนะ ตัดสิ่งที่ดูดพลังมาเริ่มเลย วันนี้นี่หน่อยเริ่มเลย ตัดสิ่งที่ดูดพลัง เพราะฉะนั้น ถ้านี่หน่อยบอกตัดสิ่งที่ดูดพลังเนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกัน นี่หน่อยถามหน่อย ว่าอะไรบ้างในชีวิตที่มัน toxic อะไรที่มัน toxic เอามันออก เอามันออกแต่ไม่ใช่ย้ำคิดย้ำทำนะ อย่าไปนั่งย้ำคิดย้ำทำอย่าไปนั่งแบบพูดถึงมันซ้ำๆไม่ใช่ เราพูดครั้งเดียวเราจบ นี่เราถึงบอกว่าเนี่ยเอาออก พออะไรที่มันดูดพลัง ลดเวลาลง ถ้าลดเวลาไม่ได้ เอาออก เอาออกในที่นี้คือการตั้งคำถาม คนที่ตั้งคำถามคือคนคุมเกม อยากกำหนดชีวิตตั้งคำถามให้ตัวเอง และตั้งคำถามให้ผู้อื่นด้วย คุณจะกำหนดผู้อื่นได้รู้ปะไม่ชอบก็อย่ายอม แต่ไม่ใช่ยอมแบบเฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้อ่ะครูเขาบอกห้ามพูดอย่างนี้โอ้โหแทงกันตาย <laughs> นึกออกว่าคุณต้องมีศิลปะในการพูดหน่อย ในการใช้ชีวิตหน่อยอ่ะสมมติบางคนบอกว่าเนี่ยครูบอกแฟนแล้วให้เปลี่ยนเขาไม่ยอมเปลี่ยนโธ่ไม่มีใครอยากเปลี่ยนตัวเองหรอกคุณต้องหาจังหวะ จังหวะคือขุมทองคุณรู้ป่ะจังหวะคือขุมทอง คุณต้องรู้รอจังหวะ เวลาคุณบอกอยากให้ใครเปลี่ยนนะพูดตอนที่เขาอารมณ์ดีๆพูดตอนที่เขารู้สึกแบบ open แล้วอะเปิดใจแล้วอะแล้วก็ค่อยๆแทรกไม่ใช่แบบฉันอยากจะให้เปลี่ยนอันนี้มากเลยนะไม่มีทางมันคือจังหวะ จังหวะคือขุมทรัพย์ของชีวิตคุณรู้ป่ะไม่ว่าจะจังหวะชีวิต จังหวะการพูด จังหวะการเลือกการกระทำจังหวะสำคัญที่สุดมันคือศิลปะในการคุมคน ในการพูดหน้าไลฟ์ในการ coaching ลูกศิษย์ในการที่จะใช้ชีวิตในความสัมพันธ์ในครอบครัวทุกอย่างต้องใช้จังหวะหมดอย่าใช้อำนาจเพราะจะไม่มีใครรักคุณเลยเพราะฉะนั้นเห็นไหมจังหวะสำคัญมากอันที่4ค่อยทำจังหวะดีแล้วลงมือทำคุณต้องมานั่งง่วนกับการลงมือทำไม่ใช่ไปนั่งเหมือนเมื่อกี้ที่บอกอะคนบางคนเสียเวลาทั้งชีวิตไปกับการคิดเรื่องคนอื่นคิดว่าคนนั้นจะว่ายังไงคิดว่าทำไมคนนั้นขายได้ดีกว่าฉันคิดว่าทำไมคนนี้ถึงเป็นแบบนั้นคนนั้นเป็นแบบนี้ทำไมไม่เอาเวลานั้นมาทำแบบพัฒนานี่ล่าสุดใครลง Olympic Life Olympic Life เนี่ยคือการที่หน่อยเซตตารางในการลงมือทำให้คุณเลยและนี่หน่อยบอกนี่หน่อยขอเวลาไม่เยอะนี่หน่อยมีคำถามที่ถามคุณด้วยว่าคุณว่างกี่ชั่วโมงต่อวันถ้าคุณว่างแค่ครึ่งชั่วโมงคุณบอกมาเลยครึ่งชั่วโมงนี่หน่อยไม่รบกวนเวลาคุณเยอะเพราะถ้าครึ่งชั่วโมงนั้นมันเป็นครึ่งชั่วโมงที่คุณโฟกัสและจดจ่อในการทำจริงๆมีค่ากว่าการที่คุณว่าง8ชั่วโมงแต่เดินหน้าถอยหลังเงี้ยพอคิดไปแล้วก็4ชั่วโมงอะคุณกว่าจะเริ่มทำยึกยักยึกยักยึกยักอยู่งั้นอะหมด8ชั่วโมงไม่ได้เลย <laughs> แล้วคนส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ แล้วคุณอย่าคิดนะว่าต้องมือใหม่เป็นแบบนี้ มือเก่าต่างหากที่ชอบเป็นอย่างนี้ ติดอีโก้ตัวเองด้วย ติดความเก่งของตัวเองด้วย ติดไวเบชั่นกูต้องรอให้พลังงานดีมากๆ กูถึงทำรอมา 3 ปีแล้วยังไม่ได้ทำสักที มันมีวิธีที่ทำให้คุณทำให้ได้พลังงานดี แล้วค่อยไปลงมือทำเพราะฉะนั้นอย่าคิดนะว่าคุณเหนื่อยทั้งวันแล้วไม่มีพลังงาน มันมีวิธี คุณแค่ต้องทำมันให้ถูกอะแล้วเดี๋ยวรวมมันอยู่ใน Olympic Life และใน Olympic Life นะ แค่แบบฟอร์มอะก็ปลดล็อกแล้ว คุณไม่ต้องรอคลิปของนิดหน่อยเลยอะนิดหน่อยชัวร์ว่าแค่แบบฟอร์มที่ตอบคำถามนิดหน่อยต้องเขียนมันไว้เลยว่าเป็นลิขสิทธิ์ของนิดหน่อยนิดหน่อยจะมี 23 คำถาม ให้คุณตอบนิดหน่อยเพื่อที่นิดหน่อยจะเอาอันนั้นอะไปทำคอร์สให้คุณ ไปสร้างตารางให้คุณ มีทั้งตารางการทำออนไลน์ ตาราง manifest ตาราง self-care ตารางในการฝึกทักษะต่างๆ พร้อมกับวิธีที่นิดหน่อยอะจะเอาวิดีโอในการสอนให้คุณด้วย เพราะอันนี้จะให้หลายบุคคลเลย Olympic Life คือการที่นิดหน่อยเป็นเหมือนโค้ชให้คุณอะ train คุณไปโอลิมปิกอะแต่มันเป็นโอลิมปิกของชีวิตคุณในเป้าหมายที่คุณต้องการนิดหน่อยชัวร์ว่าแค่ 23 คำถาม คุณก็ปลดล็อกตัวเองไปเยอะแล้ว แต่จริงๆ แล้วไอ้ 23 คำถามนั้นน่ะนิดหน่อยเอามาเพื่อที่จะจัดหลักสูตรให้กับคุณ จัดตารางให้กับคุณ เพื่อที่คุณจะได้ไม่ไปโฟกัสการคิดมาก อันนี้คือ Olympic Life Olympic Life ตอนนี้อยู่ที่ตอนนี้จาก 29,000 จริง ๆ ไป 29,000 แน่นอน อยู่ที่ 19900 กับอีกอันหนึ่งถ้าใครรู้สึกโอ้โหครูโอ้ยังไม่ไหวถ้าเป็น 19,000นิดหน่อยมี Best Year Ever ที่เป็น e-book วันนี้เล่มนี้เลย แต่เป็น e-book นะ เล่มจริงตอนนี้ 9,900 แล้วเพราะเป็น limited edition เหลือแค่น่าจะ2-3เล่ม e-book เล่มนี้สวยไหม ข้างในก็มีทั้งวิดีโอด้วยมี planner ด้วยมี 8 วิชาที่โรงเรียนไม่ได้สอน แล้วก็เล่มนี้เป็น e-book นะคะ จากราคา 3,900 บาท วันนี้ให้พิเศษสำหรับใครที่อยากตั้งเป้า อยากฝึกทักษะ อยากพัฒนาตัวเองในนี้มีเรื่องการเงินด้วย มีเรื่องการสร้างนิสัย มีเรื่องการเพิ่มเวลาทำยังไงให้เวลาเหลือ เพราะจริงๆ คุณจัดการเวลาไม่เป็นเท่านั้นเอง วันนี้เหลือ 1,900 บาทสำหรับใครที่อยากที่จะเริ่มต้นเป็นอีบุ๊กก่อนได้ อันนี้คือ best year ever เป็นเหมือนคอร์สแบบอีบุ๊กอันนี้สำหรับใครที่อยากเริ่มต้น อยากให้เริ่มที่ best year ever ก่อน มี manifest habit คือสร้างนิสัย เห็นไหมว่าทุกอย่างของนิดหน่อยเป็นนิสัยหมดเพราะอะไร ถ้าคุณทำให้เป็นนิสัย คุณจะมีเหลือเฟือคุณก็ยัง manifest อยู่ก็ยิ่งได้ ยิ่งจังหวะในชีวิตดีก็ยิ่งได้ อย่า manifest ตอนขาด เพราะนั่นคือเหตุผลที่มันไม่เป็นจริงสักที โอเคไหม manifest habit ตอนนี้จาก 19,900 นะ วันนี้นิดหน่อยให้ 8,900 ใครยังไม่ได้ลงไปลงคุยกันเรื่อง manifest ทั้งหมด แล้วก็อีกอันนึงก็คือใครที่อยากได้เป็นเซตเริ่มต้นชีวิตใหม่เลยครูหารายได้จากออนไลน์ด้วย นิดหน่อยแนะนำอันนี้ก็คือคอร์สตั้งเป้า บอกแล้วตั้งเป้าอย่าตั้งต้นปี ต้องเตรียมตัวตั้งแต่ปลายปี เพื่อให้ตั้งเป้าแล้ววันนั้นมีชีวิตใหม่แล้วทำต่อให้เป็นนิสัยให้ได้ เป้ายังไงให้เอาจริงเนาะก็ตอนนี้จาก 15,900 นะคะ วันนี้ให้พิเศษคือ 9,900 กับอีกอันหนึงก็คือเชียร์มาก 16 คอร์สออนไลน์ 16 คอร์สมือใหม่ออนไลน์แล้วกัน มันรวมทุกอย่างอยู่ในนี้ อันนี้ตอนนี้จากราคา 29,900 เนาะแพ็คนี้วันนี้เหลือ 29,900 อันนี้คือออนไลน์เลยปรับ mindset เปลี่ยนวิธีคิดสร้างนิสัยในการเสกใหม่ แล้วอยากหารายได้ออนไลน์ ถ้าคุณอยากหารายได้ออนไลน์นี่หน่อยแนะนำ16 คอร์สเพราะนี่หน่อยสอนคนที่ไม่เก่งเทคโนโลยีให้ทำออนไลน์ให้เป็น เราเลยแยกมาเป็น 16 คอร์สเลย คือมีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแอปฟ้า แอปดำแอปแดง แอปสีรุ้งไลน์การตัดต่อ การสร้างคอร์ส การไลฟ์ทั้งหมดที่เป็นมือใหม่รวมอยู่ใน 16 คอร์สนี้ วันนี้ 29,900 อ่ะให้พิเศษเหลือถ้าคนลงแยกนะ 25,900 นะทุกคน เพราะมันเยอะมากใน 16 คอร์สให้ 25,900 แต่ถ้าใครลงทั้ง 5 อันเลย ไม่ว่าจะเป็น Olympic Life Ebook Best Year Ever Manifest Habit ตั้งเป้าให้เอาจริง 16 คอร์สมือใหม่ออนไลน์ จากปกติน่าจะ 89,900 วันนี้ทั้งหมดเลยนะ เซตเริ่มต้นชีวิตใหม่ และหาเงินจากโลกใหม่เพราะมีเรื่องเทคนิคออนไลน์ด้วย วันนี้ให้พิเศษ วันนี้วันเดียวนะ เหลือเพียง 49,900 บาท ลดไป 40,000 บาท ถ้าใครที่ลงอันไหนไปแล้ว จ่ายส่วนต่างได้ สมมติอ่ะคุณลง Olympic Life ไปแล้ว คุณก็จ่ายแค่ 30,000 เพื่อให้ได้ทั้ง 5 อันนี้ไปเลย สอบถามเพิ่มเติมที่ Line @krunizznoi นะคะ